ใหญ่บิ๊กบึ้ม พร้อมลุยเต็มกำลัง กับเครื่องตัดคอนกรีต สามสิบสอง นิ้วดีเซล Marton จะงานตัดคอนกรีตหรือเซาะร่องก็พร้อมปิดจบงานในเครื่องเดียว ตัดนิ่มเฉียบคมทุกองศาใช้งานร่วมกับใบตัดเพชร สามสิบสอง นิ้ว Marton ครอบคลุมทุกหน้างาน พื้นคอนกรีต พื้นปูน หรือหินแกรนิตก็ตอบโจทย์ ส่งกำลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สูบตั้ง มาตรฐาน Marton ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะลงใบ มากับการอัปเกรดชุดแกนเพลาขนาดใหญ่ ลูกปืน สาม จุด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ตัดลื่น ไม่มีสะดุด อีกทั้งยังมีฟังก์ชันเสริม อำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งานแบบจัดเต็ม เช่น ถังน้ำ ไกด์นำตัด กุญแจสตาร์ท เป็นต้น พร้อมกับการรับประกันและบริการดูแลหลังการขายจาก Marton เหตุผลทำไมต้องตัดพื้นคอนกรีต เมื่อพื้นคอนกรีตแห้งจะเกิดการขยายตัวหรือหดตัว เนื่องจากความชื้นและอุณหภูมิ ซึ่งจะทำให้พื้นเกิดการแตกร้าวได้ การตัดจ้อยหรือเซาะร่องเพื่อควบคุมการแตกร้าวของพื้นคอนกรีตจึงจำเป็นอย่างมาก เพื่อบังคับให้รอยแตกอยู่ในร่อง และง่ายต่อการซ่อมแซม งานตัดคอนกรีต งานเซาะร่อง ต้องเครื่องตัดคอนกรีต สามสิบสอง นิ้วดีเซล Marton
เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นต้นกำลังนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสูบตั้ง สอง สูบนะครับ ส่งกำลังด้วยระบบสายพานนะครับ หมุนชุดเพลานะครับ แกนใบตัดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีลูกปืนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีจำนวน สาม ตัวนะครับ ต่อมานะครับไกด์นะครับสำหรับนำร่องการตัดนะครับ ฝาครอบที่ใหญ่นะครับ ป้องกันอันตรายนะครับ ไม่ให้เกิดกับผู้ใช้งาน ต่อมานะครับ แบตเตอรี่นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับขึ้นลงนะครับ ของการตัดเครื่องตัดคอนกรีตนะครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับปิดเปิดการสตาร์ทเครื่องนะครับ และตัวนี้จะเป็นคันโยกนะครับสำหรับการเร่งเครื่องนะครับ เบาเครื่องเร่งเครื่องครับผม ตัวนี้จะเป็นถังน้ำซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ และก็ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามจับนะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายการทำงานในการผลักเดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ครับผม ตัวนี้จะเป็นวาล์วน้ำนะครับสำหรับเปิดน้ำนะครับสำหรับลดฝุ่นนะครับ ในการทำงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของเครื่องตัดคอนกรีต สามสิบสอง นิ้ว Marton ครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการตรวจสอบก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ ก่อนการใช้งานเริ่มต้นเราจะตรวจสอบน้ำมันดีเซลนะครับ ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับในการใช้งาน แล้วก็ตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกครั้งนะครับก่อนการใช้งาน ซึ่งน้ำมันเครื่องนี้นะครับจะเป็นเบอร์ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แล้วก็ตรวจสอบกรองอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกรองเปียกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดระดับน้ำมันนะครับ ครับผม เราต้องเติมน้ำมันเพื่อลดฝุ่นนะครับ จะดักฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้าเครื่องครับผม ลำดับต่อไปนะครับ เราจะสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องตัดคอนกรีต สามสิบสอง นิ้วดีเซล Marton ครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะเอาไกด์ลงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการเร่งคันเร่งนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทโดยการบิดสวิตช์กุญแจครับผม วิธีการดับเครื่องนะครับ แล้วก็จะเบาคันเร่งลง เครื่องก็จะดับครับ โดยการปิดสวิตช์นะครับ ดับเครื่อง เครื่องก็จะดับครับ ต่อไปจะเป็นการบำรุงรักษานะครับ แนะนำลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรกนะครับ หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นทุก สองร้อย ชั่วโมงต่อครั้งครับ การทำงานของเครื่องนะครับ ควรทำงาน สี่ ชั่วโมง พัก หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องครับ